แล้ว ไปแล้ว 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 ไปเลย ยาวเลย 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 โอ้ กระโดดเหมือนม้าเลยเว้ย มาแล้ว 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 ไปแล้ว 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 โอ้โห เอา วันนี้มีผู้ช่วย วันนี้ต้องพึ่งโกโบต้าวันนี้ ขึ้นไปให้สุดเลย เท่าที่ได้ ได้เที่ยวไหนเอาเที่ยวนั้นเลย มา 180 น้ำหนักอยู่ประมาณ 12 ตัน ไม่ได้ เดี๋ยวถอยรถไปก่อน มันลึกเกินไป เอาใหม่ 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 ตอนนี้มันเปียกอยู่ เปียกหน้าดินอยู่ เพราะว่าของผมขึ้นไปอยู่ข้างบนนู้นแล้ว คันนี้ลากขึ้นไปแล้ว ไอ้คันนี้ให้โกโบต้า ลองดู ไหวไม่ไหว ว่ามันจะเป็นยังไง เอา มา มาแล้ว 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 ไปแล้ว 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 ไปเลย ยาวเลย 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 โอ้ กระโดดเหมือนม้าเลยเว้ย มาแล้ว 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 ไปแล้ว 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 โอ้โห เอาให้ไกลกว่านั้น Aduh! ทำไมล้อหลังไม่หมุนอะ จะหมุนยังไง ลืมปล่อยเบรกมือ เบรกมือหลัง Aduh. ว่าทำไมมันหนักจังวะ ทำไมล้อหลังไม่หมุนเลยนะ ก็ว่าเลย ทำไมล้อหลังไม่หมุนเลยวะ ไม่หมุน มันล็อก ลืมปลดล็อกอยู่ Aduh.
ไม่เป็นไร อุปสรรคมันก็มีบ้าง ตื่นเต้นกับหน้างาน มันก็มีบ้างอย่างนั้นแหละ ไปให้สุดเลย หยุดที่คำว่าติด ได้เที่ยวไหนเอาเที่ยวนั้น ไป โอ้ย สบายเลย ขึ้นทีเดียวไปเลย ไปลงไปเลย ไป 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 ไปเลย ไปเลย ไปให้ไกลเลย ไปให้ไกลเลย ไปให้สุดเลย ไปเลย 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 ไปแล้ว มันติดหน้าดิน หน้าดินเปียกอยู่ ได้เที่ยวนี้ก็เอาเที่ยวนี้แหละ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
ได้เต็มที่แล้ว
ไม่เป็นไร แค่นี้ผมก็โอเคแล้วพี่ ดีกว่าลงสาวอยู่ข้างถนน น้ำอ่ะ เอาละ ของ ลองถามเลยของใครอ่ะ ได้เที่ยวนี้ก็โอเคแล้ว ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ดีกว่าไปลงอยู่ข้างทาง ไอ้ขาลงรถเปล่าไม่เป็นไรเลย พวกผมลากลงง่าย ไอ้รถหนักนี่แหละ ดีนะที่มีผู้ช่วยของโกโบต้ามา ไม่น่าเชื่อเลย 7040 สุดยอดจริง ว้า คนละคันกัน โอเค thank you, thank you. งานนี้จ่าหรือว่าหมู แต่ที่รู้แน่ๆ หมูตั้งแต่แรก เอา เขาช่วยปาดหน้าให้ นี่คือพอดีเขามาเอาไม้ยางข้างในนี่นะ บังเอิญเขาลงมาพอดีเลย เห็นผมลากมา เห็นทำท่าไม่ไหว เขาก็เลยช่วยปาดหน้า แล้วก็ช่วยลากให้คันหนึ่ง โอเค ขอบคุณครับ